สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ๊ะ นงผณีโพสต์เคลียร์ชัดต้องบอกเลยว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวอีกคนหนึ่งที่ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องมากจริงๆครับสำหรับจ๊ะ นงผณี มหาดไทยหรือจ๊ะอาสยามซึ่งตอนนี้เธอได้กลายเป็นนักร้องอิสระไปแล้วเรียบร้อยหลังจากที่เป็นอิสระแล้วก็มีผลงานมากมายออกมาให้แฟนๆได้ติดตามเพียบเลยทีเดียวล่าสุดทำเอาสาวจ๊ะสุดจะทนออกมาโพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ในตอนนี้ระบุว่าโคตรเกลียดเลยคนที่เห็นผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าความเป็นความตายของคนอื่นอย่าปล่อยให้คำว่าเงินมีค่ากว่าคำว่าใจแฮชแท็กมีมากแล้วก็ควรมีน้ำใจบ้างแต่งานนี้ก็เกิดดราม่าตามมาเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาต่อว่าสาวจ๊ะในทำนองที่ว่าทำไมผมมองว่าออกมาโพสต์รายแบบนี้คือการแย่งแสงเฉยๆอะงานนี้ทำเอาสาวจ๊ะฟาดกลับหน้าหงายว่าไม่คิดจะแย่งแสงใครหรอกค่ะเราไปดูรายการแฉรายการบอกว่าคนที่นำเชื้อเข้ามาคือคนรวยเราก็รู้สึกว่าอยากโพสต์แล้วคำนี้เราก็โพสต์มาอยู่บ่อยๆอย่าให้คำว่าเงินมีค่ากว่าคำว่าใจสถานการณ์แบบนี้ก็อย่าอคติกับคนอื่นนักเลยโปรดทำความเข้าใจใหม่นะคะในขณะที่สาวจ๊ะฟาดอีกชุดใหญ่ๆแบบเจ็บจี๊ดเพราะมีคนแบบคุณนี่แหละดาราศิลปินเขาเลยไม่อยากออกความเห็นออกไปก็หาว่าหิวแสงจะหิวแสงทำไมกินข้าวค่ะต้องหิวข้าวไม่ใช่หิวแสงเรียกได้ว่าฟาดนิ่งๆแต่เจ็บมากครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ